คือต้องบอกว่าร่างกายของคนเราทุกคนเนี่ยนะครับมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเขาวัคซีนนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าวัคซีนเนี่ยเมื่อฉีดเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เราต้องดูแลตัวเอง แม้เราจะได้รับวัคซีนแล้วหรืออะไรก็ตาม ของเราเนี่ยเพิ่งไปชนะรางวัลประกวดอันดับที่ 1 ครับ Product of the Year ครับ Natural Traditional and Alternative Medicine ครับที่ Vancouver BC แคนาดาครับเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลย แล้วก็สามารถคว้ารางวัลจากเวทีระดับโลกมาได้แล้วด้วยครับ
ต้องถามคุณหมอฮะอะไรที่เป็นเหตุให้คุณหมอมาเป็นคุณหมอชีวิตในวัยเด็กของคุณหมอเป็นยังไงครับ
เป็นคนกรุงเทพเนี่ยครับเกิดที่กรุงเทพคุณพ่อเป็นคนใต้คุณแม่เป็นคนเหนือครับ
ครับ ครับ
เรียนที่บดินทร์เดชาครับจนจบม.3 แล้วก็ไปเรียนต่อ high school ที่แคนาดาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยครับผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ต่อในระดับปริญญาเอกอีก 3 ด้านด้านพฤติกรรมศาสตร์
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับด้านกระดูก osteopathy อันที่ 3 คือ natural medicine ครับล่าสุดผมก็จบ postgraduate medical education มาจาก Harvard Medical School เป็นการเรียนต่อในระดับประกาศนียบัตรจาก Harvard ครับ ต้องบอกว่าเรียนระดับมัธยมเนี่ยผมไม่ใช่เป็นเด็กที่เรียนเก่งนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบวิธีนั่งฟังฟังฟังแล้วก็จำจำจำแล้วก็ไปสอบอย่างเงี้ยพอไปเรียนต่างประเทศแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราสนุกกับการเรียนวิธีการสอนของเขาเขาสอนให้เราค้นคว้าหาข้อมูลแทนที่เขาจะบอกเราว่าคำตอบคืออันนี้เขาก็บอกว่าคำตอบจะไปหาได้จากที่ไหน
จากประเทศแคนาดาไปสู่ประเทศดูไบครับ
เพราะประเทศดูไบเนี่ยนะครับคนค่อนข้างจะแบบ obese หรือว่าค่อนข้างอ้วนครับก็เลยอยากลองไป รักษาคนที่นั่นก็ไปอยู่มาประมาณ 2 ปีครับ เหตุผลที่ไปที่ประเทศจีนโรงพยาบาลที่ผมทำอยู่เนี่ยตั้งอยู่ในเขตที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างทางการแพทย์ได้รับการยกเว้นคือสามารถใช้สเต็มเซลล์ได้อย่างถูกกฎหมายก็เลยมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง anti aging เกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฝังเข็มด้วย คือผมเป็นคนไทยแล้วผมก็สัญญากับตัวเองว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะกลับมารักษาคนไทยให้สุขภาพดีแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับ ตอนเด็กๆอยู่กับคุณปู่เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ช่วงตอนม.3 เนี่ยคุณปู่ไม่สบายเขาก็เหมือนทรมานครับเป็นมะเร็งปอดทั้งที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยครับก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนเขาเลยครับ เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมอยากเป็นหมอเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตไม่อยากให้ใครต้องจากกับคนที่รักก่อนเวลาอันควรครับ อยากบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับที่ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่า คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ผมก็จะ พยายามทำสิ่งที่ดีต่อไปเรื่อยๆพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้คุณปู่คุณย่าและคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจครับ คือต้องบอกว่าร่างกายของคนเราทุกคนเนี่ยนะครับมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเขาอาหารการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายของเขาด้วย วัคซีนนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าวัคซีนเนี่ยเมื่อฉีดเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปภูมิที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น specific immune ก็คือมันก็จะต่อต้านเฉพาะที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปเนาะแต่ว่าการเสริมภูมิเนี่ยมันเป็นการเสริมแบบไม่
ครับ
specific หรือแบบเป็นแบบภูมิองค์รวมครับ จริงๆแล้วของเราเนี่ยเพิ่งไปชนะรางวัลประกวดอันดับที่ 1 ครับ Product of the Year ครับ Natural Traditional and Alternative Medicine ครับที่ Vancouver BC แคนาดาครับ ก็มีตัวกระชายขาวนะครับ ตัวกระชายขาวนะครับ มีตัว Penuletin A ครับกับตัว pinostrobin ครับซึ่งมีงานวิจัยว่ามันสามารถยับยั้งเชื้อโคโรนาไวรัสได้ครับแล้วก็มีเบต้ากลูแคนจากยีสต์ที่เราทำร่วมกับมอเกษตรครับตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยก็ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ว่ามันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ครับ
อีกทั้งเราก็ยังมีตัวพรีไบโอติกนะครับแล้วก็มีตัวอื่นๆอีกประมาณ 8 ตัวครับ เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลย แล้วก็สามารถคว้ารางวัลจากเวทีระดับโลกมาได้แล้วด้วยครับ ผมรู้สึกดีใจมากกว่าที่อย่างน้อยๆสมุนไพรไทยได้รับการยอมรับด้วย แล้วเป็นความตั้งใจของเราเลย ที่เราเรียนหมอเพราะเราอยากจะช่วยคน แล้วยิ่งถ้า Product ของเราเนี่ยได้รับการยอมรับด้วย แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างด้วย เราก็จะได้ช่วยคนในจำนวนที่มากขึ้นครับ ก็คือยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันต่อไป ผมคิดว่าเราต้องดูแลตัวเอง แม้เราจะได้รับวัคซีนแล้วหรืออะไรก็ตาม ภูมิคุ้มกันมันไม่ได้จะอยู่กับเราไปตลอด นอกจากว่าเราจะดูแลภูมิคุ้มกันของเราเองด้วยตัวเราเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเสริม ทานอาหารที่มีประโยชน์ หลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เหล่านี้ก็ช่วยได้ครับ อยากจะบอกว่านะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร คุณสามารถทำได้เป็นได้ ถ้าคุณไม่ล้มเลิกครับ ขอให้คุณพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตมันจะดีแน่นอนครับ